สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระรูปหล่อโบราณพิมพ์ฐานสูง องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหัวลูกปืน หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2482 หรือจะเรียกกันง่ายๆก็คือ หล่อโบราณตะกั่วรองพิมพ์นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบพายเงินหรือคราบประหลอดนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับสภาพเจ้าของเก่าไม่ได้ใช้นะครับจะสังเกตเห็นหูตาจมูกปากนี่คมสันนะครับเส้นเอ็นคอนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วน เส้นริ้วรอยจีวรนี่เช่นเดียวกันนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเราจะสังเกตเห็นการประสานมือนะครับจะเห็นหัวนิ้วโป้งนี่ ชนกันเลยนะครับส่วนตัวหนังสือนี่จะเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งมองแล้วมีมิตินะครับ เห็นใต้ฐานนะครับ ด้านข้าง เราจะสังเกตเห็นนะครับริ้วรอยจีวรนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับสังเกตเห็นรอยตะไบนะครับ ด้านหลังนี่พายเงินหรือคาบประหลอดนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับพิมพ์ทรงนี่คมชัดลึกเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับเป็นผด เป็นเม็ดนะครับพายเงินหรือคาบประหลอดนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นมือประสานนะครับ จะชนกันเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ นะครับเป็นหลักในการพิจารณานะครับเราจะสังเกตเห็นพายเงินนะครับริ้วรอยจีวรนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ หูตาจมูกปากนี่คมชัดลึกเลยนะครับสภาพเก็บ ไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนนะครับว่ากันว่าได้นำมาจากลพบุรีนะครับผิดพลาดประการใดนี้ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆจาก Facebook นะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนผมอธิบายผิดพลาดนะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีกว่าเก่านะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระพายเงินนี่ ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เส้นจีวรนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ สังเกตเห็นรอยตะไบนะครับ ตรงฐาน ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ส่วนฐานชั้นล่างสังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวก็จะยู่จะยับจะย่นจะสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับ เห็นนะครับ รอยตะไบขอบข้าง ด้านหลังนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตียนหรือติชอบนะครับ ผมพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือว่ากันไว้ง่ายว่า ของเลียนแบบนะครับ มาที5องค์10องค์บางครั้งมาเป็นถาดนะครับ เปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ องค์ละพัน 2,000นะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่างรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหล่อทองเหลืองหรือหล่อตะกั่วนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับ ใครๆก็อยากได้ครอบครองนะครับ มีเหรอครับ มาที10องค์20องค์มาเป็นถาดอย่างนี้นะครับ ท่านต้องวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ความเป็นไปได้มันจะใช่เหรอครับ ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เยี่ยมชมหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดแบ่งปันจับต้องได้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ หน้าตานี่คมชัดลึกนะครับ สังกตินี่คมสันชัดเจนนะครับ พื้นผิวพระนี่จะเป็นผด เป็นเม็ดจะยู่จะย่น พายเงินหรือค่าประหลอดนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ ได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ สภาพพื้นผิว และความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เห็นนะครับ ริ้วรอยจีวรนี่ คมชัดเจนนะครับ ใบหูนี่ชัดเจนนะครับเห็นนะครับ ลักษณะเศียรของหลวงปู่นี่คล้ายๆกับหัวลูกปืนเลยนะครับเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระรูปหล่อโบราณพิมพ์ฐานสูงเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนลองพิมพ์ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2482 สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ